เวลาผมนอนผมชอบอ้า ปากนั้นไม่ใช่อ้าอย่างอื่นนะ ลุงมีวิธีปรับแก้ไหมครับ ลุงเวลานอนแล้วอ้าปาก ฟังให้ดีนะครับ ลองทำเล่นๆแบบนี้ดูดดูดดูดทำปากไว้ เนี่ยดูดดูดดูดนะฮะ แล้วก็กลืนน้ำลาย ปิดริมฝีปากให้เรียบร้อยแบบนี้ แล้วก็ดูด เหมือนดูดนมแม่นะ แล้วก็กลืนน้ำลาย แปลว่ากลไกของลิ้นน่ะ มันไม่แตะเพดาน มันก็เลยอ้าค้างอยู่เงี้ย นะนี่คือวิธีครับผม ทำเดี๋ยวนี้ ฟังเสียงลุงไปนี้ ถ้ามันดูดไม่ไหวก็ใช้น้ำนำไปก่อน ดูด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 น้ำดูดน้ำ ให้มันเกิดแวคคิอัม นะ แล้วมันก็จะดูดติดของมันเอง พอเวลานอนต่อไปมันก็จะไม่อ้า รู้จักถั่วปากอ้าไหม ไม่ใช่แบบนั้นครับ ต้องทำนะ ก็แปลว่า ต้องฝึกให้ริมฝีปากหรือขากรรไกรเรา มันคุ้นเคยตามแนวทางที่ลุงให้ไว้ อย่าลืม ฟังเสียงไปด้วย small talk ของสีบหัว โทษอะไรไอ้ของเสียบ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 หูเสียบหู ฟังให้ดีทำไปด้วยครับ ดูดไปเรื่อยครับคุณ Buddy ดูดไปเรื่อยครับให้มันคุ้นเคย นะครับ ก่อนนอนต้องเอาให้เจ๋งไปเลยตรงนั้นนะครับ ยังไม่พอ ถ้าฟังเสียงลุงอย่างมีศิลปะ มันจะเบาหัวเบาตัวหายใจโล่งด้วย นอนหลับสบายตื่นมาสดชื่นอารมณ์ดีทั้งวัน แล้วร่างกายแข็งแรงได้ตลอดวัน สำคัญว่ารู้จักกับลุงแล้วห้ามด่าห้ามฆ่าห้ามดูถูกเหยียดหยามทั้งคนและสัตว์ที่เขาด้อยโอกาสกว่าเรา โอเคไหม จบข่าวครับผม